สวัสดีครับ วันนี้พวกผม ToomtamXII ไทยแลนด์นะครับ และผมชื่อตามนะครับ วันนี้แนะนำตัวแบบใหม่เลยนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้ผมจะไม่มารีวิวธงนะครับ แต่ไม่ใช่รีวิวธงแต่เป็นรีวิวธนบัตรนะครับ ธนบัตรแบบใหม่นะครับก็คือ แบงค์ยี่สิบนะครับ แต่เป็นรูปแบบ ต้นฉบับนะครับ แต่เป็น พอพอลิเมอร์นะครับผม เป็นแบงค์ยี่สิบบาทนะครับ ขอออก เมื่อออกใช้เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ที่ ที่ผ่านมานั่นเองนะครับผม แบงค์นี้นะครับ มีสภาพใหม่สะอาด แล้วก็ และเวลาจับแบงค์นะครับ จะไม่มีสิ่งสกปรก ที่อยู่บนธนบัตรนะครับ ผู้ออกแบบแบงค์นะครับก็คือ คุณสิทธสิทธพุทธ สุทธิสุทธิวาฒนฤพุทธนะครับ ผู้ว่าการธนบัตรแห่งประเทศไทยนะครับ แบงค์นี้นะเป็นแบงค์ที่สะอาดนะครับ ทำมาจากกระดาษเอ่อ เป็นวัสดุ ทำมาจากพอลิเมอร์นะครับ แต่แค่ดัดแปลงเฉยๆนะครับ คงไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ ก็เป็นแบงค์ ที่ใช้นะครับ แต่มันไม่ได้ใช้สะสมนะครับ เป็นแบงค์ที่สะอาดนะครับ ผมผมขอบอกตรงนี้เลยนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ ก็มีคนใช้เป็นแบงค์หมุนเวียนนะฮะ หมุนเวียนก็คือ ใช้นะครับ แต่จะไม่เก็บสะสมนะครับ ผมว่าน่าจะสะสมคง น่าจะยากนะครับ เก็บได้นะ ใครเก็บสะสมก็ได้หรือจะเก็บหรือใช้ก็ได้นะครับ แล้วแต่คุณเลยนะครับ แล้วก็จึงทำให้แบงค์นะครับ หรือธนบัตรนะครับ มีสภาพเก่านะครับ กว่าธนบัตรชนิดอื่นนะครับ ถ้าเป็นแบงค์ต้นฉบับจะไม่มีตาพวกนี้นะครับ ไม่มีแบบนี้นะ ไม่มีแบบพิมพ์ลายอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะไม่มีแบบนี้ด้วยนะครับ ข้างหลังนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับ ก็ข้างหลังเป็นรูปรัชกาลที่หนึ่งและรัชกาลที่สองนะครับ รัชกาลที่หนึ่งทรงสถาปนา กรุงรัตนโกสินทร์นะครับ ส่วนรัชกาลที่สองเป็นด้านมีวันวันคดีวันคดีไทยนะครับ และวรรณกรรมนะครับผมส่วนตรงนี้นะครับเป็นตาจักรีนะครับ ส่วนตรงนี้ต้องมีพญาครุฑนะครับ ข้างหน้าก็มีพญาครุฑเหมือนกันนะครับผม ข้างหน้าจะเป็นรูปล็อกสิบนะครับ คำเตือนเขาเขียนว่า การปลอมหรือดัดแปลงธนบัตรเป็นความผิด ต้องระวังโทษตามประมวลกฎหมายอาญานะครับ อันนี้ห้ามไปดัดแปลงแบงค์เด็ดขาดนะครับ เดี๋ยวจะกลายเป็นแบงค์ปลอมไปเลยนะครับ ถ้าปลอมนี่แบบตำรวจจับก็มาได้นะฮะ จบเฮนะครับ ใช้ไม่ได้แล้วนะ เป็นปลอมนะครับไอ้เลขข้างบนก็ก็เขียนว่าหกกศูนย์สามเจ็ดสามสองห้าแปดนะครับ อันนี้คือเลขข้างบนนะครับ อันนี้เป็นเลขไทยนะฮะ ส่วนตรงนี้ก็มีเลขเหมือนกันนะครับ ก็ฝั่งนี้เป็นเลขอาราบิก ส่วนด้านบนเป็นแบงค์ เออต้องต้องเป็นเลขไทยนะครับ แล้วก็ตรงนี้มีลายเซ็นสองคนนะฮะ ตรงใต้คำที่เขาเขียนว่ารัฐมนตรีว่ากระทรวงการคลังกับผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยก็คือนายเศรษฐพุฒินะครับ นี่นะฮะเป็นผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนะฮะนี่เลยนะครับ ก็คลิปนี้คงไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะฮะ แค่เอาแค่ผมรีวิวธนบัตรพอพอลิเมอร์นะฮะแบงค์ยี่สิบบาทนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตามแล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ